บ่มีคิ้วอะ
ผมคือโดกอยู่คิวคือผมมี
หม้องอื่นก็หลายอยู่
อืม ตัวเอง กอมเขาในเรื่องเขาบ่มีแรงร้องเพลงนี่มาแรง เจียวลูกไปแว้งหน่อยน้ำเดียวนี่
บอบอ
ไหนเขาจะเอาไปเอง
ไม่เอาไปพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้าตัวเองบ้าถ้าฝนตกฝนยังยุ่งเลย ตัวเองไปทำงานคนเดียวนั่นแหละแป๊บเดียวก็มา
เข้ามาแล้วได้พลังบวกคนเรา เฮ็ดไปเลยแบบงานน่ะ ทำไปเลย
มันต้อง มันต้องมีความรู้สึกว่า ห้ามกลัวอะไรทุกอะไร อะไร เลย คือหมายถึงว่าคือวิ่งชนเลยอะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็คือแบบ
มันมีทางออก
จะเกิดอะไรก็ต้องเกิดอะไรงี้ไหม
มันมีทางออก
ก็คือสิเฮ็ดหยังก็คือตัดสินใจเลยถ้าลางคนบ่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งก็เกิดมาจากความลังเลนะทุกคน
ปัญหา
คือเวลาทำอะไรอะคือตัดสินใจไปเลย
มัวแต่กังวลมัวแต่คิด
ใช่ คืออย่าไปคิดเยอะ
ไม่ลงมือทำ สุดท้ายผลสำเร็จมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงมือทำเราปฏิบัติถ้ามันอยู่ในกระบวนการคิดอ่ะนานๆมันก็จะเสียเวลา
ใช่ ใช่
คนอื่นเอาไปแล้ว
แล้วอีกอย่างคือถ้าลังเลแบบว่า เฮ้ยย้านเฮ้ยมีแต่ย้าน สรุปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ตัดสินใจไปเลย ถ้าเป็นแอนแอนจะคิดว่า ถ้าแอนตัดสินใจแล้วมันต้องดี มันต้องดีอย่างเดียว มันต้องดีสิ มันจะต้องดีสิ แอนก็คิดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดีจริงๆนะ ดีตลอด แต่ว่า แต่ว่าระหว่างทางมันก็มีไม่ดีด้วยแหละ
มันก็ต้องเจอแหละมันจะไป
มันก็ต้องเจอธรรมดา
ราบลื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็ไม่ใช่เนาะ
แต่ว่า แต่แต่คือใจอ่ะ มันต้องมันต้องเข้มแข็งเลย มันต้องเข้มแข็ง มันต้องแบบ อดทนให้มันได้เดะ
พี่ยังมานั่งมองเลย